สวัสดีครับ คูโบต้า L50 ทั้งคู่นะครับ ปั่นนาวันนี้ประมาณ9ไร่นะครับ ปั่นนาจ่ายยาว ก็คันนี้เปลี่ยนใบมาใหม่นะครับ ใบปั่นเปลี่ยนใหม่กิ๊กๆเลยนะครับ นอนปะทะ L50 คันนู้นนะครับ ตาเพชรนะครับ ผานตาเพชร นี่เปลี่ยนใบใหม่มานะครับ นี่ โอ้ ไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เป็นริมๆเลย ก็ค่อนข้างจะใหม่ทั้งคู่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสัก วันสองวันนี่นะครับ ใหม่กิ๊กเลย นี่นะครับใบปั่นตาเพชรนะครับ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ ไม่ค่อยได้ออกงานสักเท่าไหร่ ต่อไปก็จะเริ่มแล้วครับ จะมีงานเยอะแล้ว ถือว่าเข้าดีนะครับ เป็นริมๆแผ่นๆเลย นะครับ สียังไม่จางเลย ยังเห็นเป็นสีฟ้าๆอยู่เลยนะครับ นี่มีการดึงเอาที่เนินๆไปไว้ตรงกลางด้วยก็ พัฒนา ก็เสร็จแล้วนะครับ จะข้ามกระทงใหม่แล้วนะครับ ข้ามกระทงใหม่นะครับ มาหางานครับมาหางาน มาหารถไถไปไถนะครับ เดี๋ยวจะปั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดันเลนนะครับ หรือว่าดันน้ำ ก็เดี๋ยวจะดันเลนด้วยนะครับ กระทงนี้แต่น้ำค่อนข้างจะน้อยนะครับ เดี๋ยวปั่นก่อน เดี๋ยวปั่นก่อนนะครับ น้ำมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ เดี๋ยวก็รอน้ำปั่นเสร็จก็น่าจะพอดีนะครับ นี่นะครับกิ๊กๆเลยนะครับ9 6 54 54 ใบนะครับนี่กิ๊กๆเลย นี่เจ้าของนาส่งเองนะครับจ่ายยาว นี่ช็อตฟ้องเมียนะครับช็อตฟ้องเมีย นี่หัวเชื้ออ้วบก็ให้นะครับ โอ้โหน้ำค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับ โชว์พลังใบปั่นใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นโรตารี่คู่ตัวมาเลยครับใบโรตารี่ติดตัวมานะครับ แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนใบปั่นนะครับ เป็นใบของเพกาซัสนะครับ มีทั้งหมด60ใบนะครับขอทวนอีกทีนะครับมีทั้งหมด60ใบนะครับ แต่ใช้54ใบนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,100 นะครับเบ็ดเสร็จเฉพาะใบนะครับไม่เกี่ยวกับน็อตอยู่ประมาณ600กว่าบาท ประมาณนั้นนะครับ ใบใหม่เข้าไปริมๆเลย ก็อันนี้เป็นผานตาเพชรนะครับก็9ชุด54ใบเหมือนกันนะครับ เป็นโรตารี่ตาเพชรนะครับ ก็สียังไม่จางเลย ผ่านงานได้ไม่กี่งานนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับคูโบต้า L5018 แต่ตัวนี้เป็น SP นะครับ ตัวนู้นจะออกก่อนอยู่ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ3หรือ5ประมาณนะครับ ลืมอยู่เลยผม แต่ใบปั่นกิ๊กเลยนะครับ ใบปั่นของเพกาซัสนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะสนใจเปลี่ยนนะครับใบ ถือว่าเข้าดีมากนะครับเป็นริมๆเลย เดี๋ยวเราจะลงไปดูใกล้ๆกันนะครับ นั่น จอดปรึกษากันก่อนปกติต้องจอดคุยกันนะครับ น้ำมันหมดนะครับ รอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง ก็โมตามอัธยาศัยนะครับสไตล์เรา พอดีผ่านมาพอดีนะครับ แวะก่อนแวะก่อน ก็พอดีเขาไปปราบนามานะครับแล้วก็วิ่งคนามางานข้างๆกันนะครับ มาเจอกันพอดี <laughs> จะเก็บค่าคุ้มครองเขา
ผมไม่จอดนะผมสอยกันแล้วไปจ่อย ทำอะไรมา
ก็มาผ่านมาครับก็ พูดคุยกันนิดหน่อย ไม่น่าจะหน่อยนะเนี่ย ก็พอดีนะครับเจอกันก็สนทนากันนิดหน่อย อ้าวแล้วก็ว่ากันใหม่นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศพวกผมการทำงานแบบนี้นะครับ แม่ดีนะไม่กลับค่ำนะครับวันนี้อ้าวเดินทางปลอดภัยนะครับ
หลายอย่างจัด ยำเทือกอยู่พวกเขาโทรตามไปถ่ายคลิปอีกต้องไป
ตอนนี้ก็เย็นแล้วหมู่มวลสมาชิก เริ่มเยอะแล้วครับ
ต้องไล่ไป
อ้าวเมื่อ เติมน้ำมันเสร็จโม้เสร็จก็ลุยต่อนะครับ ออกจะค่ำแล้วนะครับท่านผู้ชม โรตารี่ตาเพชรนะครับ ปั่นด้วยโลสี่ ดินแข็งๆกับน้ำน้อยๆนะครับ เริ่มลุยนะครับ ใบปั่นเพกาซัสนะครับใหม่ๆ เป็นไงครับ เข้าไปริมๆเลยของใหม่ครับของใหม่ แหมบรรยากาศน่าทำงานนะครับอากาศไม่ร้อน ชักจะเริ่มค่ำแล้ว นี่เป็นไงจับงานผ่ากลางเลย โอ้เข้าไปริมๆนะครับ ใบปั่นเพกาซัสนะครับ ของใหม่ครับของใหม่ หมู่มวลสมาชิก ที่ยืนดูบนถนนก็ยังเหนียวแน่นนะครับ ใครผ่านมาก็จอดใครผ่านมาก็จอดนะครับ ไม่เน้นงานนะครับไม่เน้นงานเน้นความสนุกสนาน เอาละครับถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ